เนื่องจาก มีการแพร่ระบาดในสถานบันเทิง ในหลายๆแห่งในกรุงเทพมหานคร คณะกรรมการก็เลยมีความเห็นว่า สถานบันเทิงใดๆที่ มีปัญหาเกี่ยวกับคือมีการแพร่ระบาดอย่างเช่น เขตวัฒนาเนี่ย ระบาดหลายแห่ง เขตคลองเตยซึ่งอยู่ตรงข้ามกันแค่นั้นเองระหว่างระหว่างถนนสุขุมวิทกั้นอยู่เขตคลองเตยมีสถานบันเทิงอยู่เจ็ดสิบห้าแห่ง เขตวัฒนามีแปดสิบเอ็ดแห่งแล้วก็อีกที่หนึ่งที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่เขตบางแคติดยี่สิบเจ็ดคนอย่างเงี้ย เราก็เลยคณะกรรมการโรคติดต่อของกรุงเทพมหานครก็เลยมีมติให้ปิด สถานบันเทิงในสามสำนักงานเขตคือเขตคลองเตยเขตวัฒนาและเขตบางแค ส่วนสถานบันเทิงอื่นซึ่งมีผู้ติดเชื้อ เราก็ปิดเป็นรายๆไป เป็นรายๆไป ตั้งแต่วันที่หก ถึงวันที่สิบเก้า อย่างน้อยสิบสี่วันคืออย่างน้อยเนี่ยหกถึงสิบเก้าแล้วแล้วก็จะดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่ง นะครับ